อดีตสมาชิกวุฒิสภาเข้ายื่นหนังสือต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเสนอทบทวนวิธีการสรรหาสวเลือกตั้งกลับไปใช้ตามรัฐธรรมนูญปี 2550 นายตรีด่านไพบูลย์อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายทวีภูมิสิงหราชอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดพัทลุงเข้ายื่นหนังสือต่อนายสุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่1ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสามัญติดตามรวบรวมความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญในการส่งข้อเสนอไปยังคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้ทบทวนประเด็นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง 77 คนจาก 77 จังหวัดนั้นกำหนดให้มีขั้นตอนการสรรหาแต่ละจังหวัดให้เหลือ 10 คนโดยให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำหน้าที่สรรหาแต่ละด้านก่อนจะให้ประชาชนเลือกให้เหลือ 1 คนซึ่งเห็นว่าควรใช้กระบวนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาแบบจังหวัดตามรัฐธรรมนูญปี 2550 และเมื่อรวมกับกระบวนการได้มาของสมาชิกวุฒิสภาจากการสรรหาอีก 123 คนและการเลือกกันเองอีกจะทำให้เกิดความงดงามเหมือนดอกไม้หลากสีนำไปสู่ความปรองดองได้